เอาไป
สวัสดีครับทุกคนโหวันนี้ผ่านมาที่อำเภอที่กบินทร์บุรีตอนเย็นมาตลาดและแวะตลาดได้เจออะไรสวยๆงามเขาบอกว่าแถบแถวนี้นะเป็นเหมือนเอ่ออ่าโอเคเอาให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ ผ่านมาโดยบังเอิญครับทุกคนไม่ได้ตั้งใจที่จะมาตอนแรกเห็นอ๋อเห็นสวยก็เลยแวะ <coughs> แวะลงมาดู เป็นเหมือนเป็น ศาลเจ้าหรือวัดจีน เอ่อวิหารพระโพธิสัตว์วัดเอ่อพระโพธิสัตว์ เอ่อกวนอิมอีทงเทียนไห่ โอ้เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้ใครอยากจะเห็นน้องก็บอกว่าอยากจะ มีโชคมีชีเอ่อมีโชคลาภก็ลองมา เอ่ออธิษฐานอะไรตรงนี้ได้เด้อ ขอดูก่อนโอ้สวยงามมาก อยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวต้องเข้าไป ดูข้างในก่อน อ่ะ ว้าว ขอนมัสการขอนมัสการเจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ก่อน
เรื่องปลา ปลาปลา
นี่ปลา อ๋อโอ้ปลาคาร์ฟปลา ปลาอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ปลาคาร์ฟไง
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
มันเป็นเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอกบินทร์บุรีเลยนะ โอ้ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะโอ้สวยงามมากแล้วยิ่งมาตอนพลบค่ำแบบนี้นะ แสงสีเอ่อแสงแสงสีก็ทำให้เพิ่ม ความสวยงามเข้าไปอีกขอดู อ่า
โอ๊ยปลาคาร์ฟ ขอด้วยแม่ ตรงนั้นนะ
ดูนะขอขอเข้าเฟรมขอเข้าเฟรมหน่อยวันนี้กับเอ่อ มันสวยมากเลยตอนกลางคืนตอนค่ำๆเนี่ย สำหรับใครที่อยากจะมาเดินทางมานมัสการที่อำเภอ เอ่อกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโอ้สวยงามมาก อยากจะบอกว่าสวยงามจริงๆตอนค่ำๆค่ำๆแบบนี้นะ แสงสีมันให้บรรยากาศมากเลย อยู่ใกล้ๆกับตลาดเอ่อตลาดเอ่อแพลนนะตลาดหน้าแพลนตรงนั้นเนี่ยตรงข้ามมาเที่ยวตลาดถ้าใครจะเดินทางสมมติว่าทางผ่านจะกลับบ้านอ่าทางนี้แวะมาเที่ยวก่อนครับทุกคนแวะมาเที่ยวมานมัสการ เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ก่อน โอ้โหสวยงามมากเลย อือหือ จะพาทุกคนเดินวนดูรอบศาล เอ่อวิหารของเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเดินวนรอบก่อนกลับครับผมก่อนเดินทางต่อ อ๋อ โอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปครับผม